อีกจุดหนึ่งที่เรือเนี่ยจมเยอะเหมือนกัน ไม่ใช่แค่เรือนะครับ เครื่องบินเนี่ยก็หายไปในมหาสมุทรนี้ เรือก็จมเยอะมากก็คือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานะครับ สามเหลี่ยมพิศวง สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยมีตำนานแบบเยอะมากไป search ใน Google นะครับ หนังสือก็ออกมาหลายเล่มมาก คือความลึกลับของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาที่ยังไม่พิสูจน์ไม่สามารถพิสูจน์ได้ คือเครื่องบินเนี่ยสมัยสงครามโลกเนี่ยบินเป็นฝูงๆอ่ะเป็นสิบลำเป็นสิบสิบลำอ่ะหายไปเยอะมากๆหายไปทั้งฝูงก็มีหายแบบบินเป็นลำเดียวหายก็มีบินไปทั้งฝูงหายไปเลยก็มีนะครับรวมถึงเรือต่างๆนะครับก็หายสาบสูญไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานี้ และผู้รอดชีวิตนะครับทั้งจากเครื่องบินทั้งจากเรือนะครับ มาเล่าบอกกันว่าเหมือนตอนไปเนี่ยผ่านเข้าไปท้องฟ้าแจ่มใส พออยู่ดีๆเนี่ยมีพายุเข้านะครับ ท้องฟ้านี่แบบเป็นพายุเลย แล้วเหมือนเป็นกลมๆนะครับ เป็นเมฆกลมๆเป็นเหมือนอุโมงค์อ่ะแล้วก็พอเราเข้าไปเนี่ยมันจะออกมาไม่ได้นะครับ ก็ต้องแบบเร่งสุดชีวิตอ่ะเครื่องบินเนี่ยเร่งสุดชีวิตความเร็วสุดชีวิตหลุดออกมาได้ท้องฟ้านี่โปร่งเลยนะครับเหมือนแบบเขาจะดูดเราไปอีกมิติหนึ่งนะครับ อารมณ์แบบนั้นเรือบางลำนะครับ ก็อยู่ดีก็เป็นเหมือนกันท้องฟ้าแจ่มใสพอผ่านมหาสมุทรนี้เข้าไปเนี่ยเกิดพายุครับ แล้วก็มีแรงนะครับฉุดลากนะครับฉุดลากให้เรือเนี่ยต้องจมลงใต้น้ำเรือบางลำนะครับ เรือลำที่เล่าเนี่ยก็คือรอดมาได้เร่งเครื่องสุดชีวิตเลยนะครับ รู้สึกเรือลำนี้เป็นเรือลากลากเรือ ลากเรือลำหนึ่งมา แล้วเรือที่ลากมาจมไปเลยนะนะครับ แต่เรือลำนี้ลากเรือได้แปลว่าพละกำลังเรือมหาศาลเร่งสุดชีวิตเลย ปรากฏว่าด้วยกำลังของเรือก็รอดมาได้แล้วก็มาเล่าให้คนฟัง เรือบางลำนะครับรอดมาได้เล่าให้ฟังว่ามันก็มีถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันมีแบบที่ไม่ใช่มนุษย์อ่ะขึ้นมาบนเรือรูปร่างหน้าตาเนี่ยผิดแปลกมนุษย์เหมือนสัตว์อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าแบบไม่ใช่สัตว์ในโลกใบนี้แล้วก็ไม่ใช่มนุษย์แน่นอนมีอะไรลึกลับมากมายลองไป search ดูนะครับสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้านะครับน่ากลัวมากตื่นเต้นเร้าใจนะครับ